สพฐ.รุดเยี่ยมโรงเรียนในสังกัดสพป.พระนครศรีอยุธยาเขต 2 ประสบภัยน้ำท่วม ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีความห่วงใยต่อสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีโรงเรียนในสังกัดสพฐ.หลายแห่งที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่สพป.พระนครศรีอยุธยาเขต 2 ซึ่งได้รับรายงานว่าเป็นพื้นที่ที่เกิดความเสียหายมากที่สุด โดยได้มอบหมายให้ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัย มอบสิ่งของช่วยเหลือ พร้อมทั้งพบปะพูดคุย สร้างขวัญกำลังใจให้คณะครูและนักเรียน ณ โรงเรียน บ้านและวัด จากการลงพื้นที่ สพป.พระนครศรีอยุธยาเขต 2 ได้รับรายงานความเสียหายจากผลกระทบเหตุการณ์อุทกภัยว่ามีโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายจำนวน 16 โรงเรียน และมีนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจำนวน 378 คน แต่ยังสามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติทุกโรงเรียนตามบริบทของโรงเรียน ซึ่งสพฐ.ได้ร่วมกับสพป.พระนครศรีอยุธยาเขต 2 ออกตรวจเยี่ยมและดูแลช่วยเหลือโรงเรียนในสังกัดที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย พร้อมจัดกล่องยังชีพให้กับนักเรียนที่ได้รับผลกระทบ รวมเป็นเงิน 100,000 บาท ทั้งนี้ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมคณะทำงาน ได้เดินทางไปตรวจสภาพน้ำท่วมอย่างโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ และเยี่ยมนักเรียนที่ได้รับผลกระทบ พร้อมมอบกล่องยังชีพให้กับนักเรียน ซึ่งดร.เกศทิพย์สุภาวานิชกล่าวว่า ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีความห่วงใยต่อสถานการณ์อุทกภัย ที่ส่งผลกระทบต่อนักเรียน ครูและสถานศึกษาในหลายพื้นที่เป็นอย่างมากจึงได้กำชับให้ดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง ซึ่งพบว่าทางโรงเรียนและเขตพื้นที่ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมเป็นอย่างดี มีการติดตามข่าวสารจากหน่วยงานด้านสาธารณภัยในพื้นที่ รวมทั้งประสานกับหน่วยงานสาธารณสุขและชุมชนใกล้เคียง หากเกิดเหตุขึ้นกับนักเรียนหรือบุคลากร พร้อมรายงานสถานการณ์ให้สพฐ.รับทราบอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังชื่นชมการประสานงานร่วมกันระหว่างโรงเรียน วัด และชุมชน ที่ต่างให้การสนับสนุนช่วยเหลือกันในทุกสถานการณ์ รวมถึงจิตอาสาที่ได้เข้ามาช่วยกันและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ และสิ่งสำคัญคือกำลังใจที่ดีเยี่ยมจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในการบริหารจัดการอย่างเต็มความสามารถ ถือเป็นกำลังแรงใจอย่างดีให้กับโรงเรียนที่กำลังประสบภัยได้ก้าวผ่านอุทกภัยครั้งนี้ไปด้วยกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง